สวัสดีครับมาพบกับผมชัยชาญก้าวมงคลจากช่อง Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกันย์ประจำเดือนเมษายน 2564 มาดูกันที่ครับว่าชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ เรื่องของงานเงินความรักมารับชมกันเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับของชาวราศีกันย์ก็คือเรื่องของการเงิน เรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยชาวราศีกันย์เนี่ยเงินสด หาได้เยอะแม้จะเหนื่อยในการปรับตัวจูน แต่ด้วยความคล่องตัวในการหาเงิน หาได้เยอะก็จริงนะครับหาเงินได้แต่ก็ต้องระวังสุขภาพนะครับเพราะว่ามัวแต่ make money เลยลืมเรื่องสุขภาพไปนั่นเอง เรื่องของเงินหมุนระยะสั้นๆเรื่องนี้ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียว แม้ว่าต้องคอยแก้ปัญหาตลอดในช่วงนี้ จบอันนั้นก็เจออันนู้นต่อมาอีกตลอดนะครับเพราะต้องใช้ความอึดในการแก้ปัญหาด้วย ต่อไปเรื่องของเงินหมุนระยะยาวเนี่ยเงินทุนระยะยาวเนี่ยถือว่าเปลี่ยนแปลงไป มีโชคมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่คุณก็ต้องผ่านการ เล็กลองผิดลองถูกผ่านการวิเคราะห์การลงทุนในช่วง ที่คุณเลือกให้ดีนั่นเองนะครับ ถือว่าภาพรวมชีวิตในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ถือว่า คุณก็ต้องผ่านมรสุมนะครับ มาก่อนนะครับถึงจะมีโชคที่ดีตามมานะครับในภายหลังนะและมีโชคแบบหลายชั้น หลายเด้งด้วยนะครับ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของการงาน การงานเนี่ยชาวราศีกันย์ถือว่าประสานงานได้เก่งมากๆเคลียร์เรื่องหนี้เคลียร์เรื่องสิน ติดตามทวงหนี้อะไรถือว่าทำได้ดีนะครับเรียกว่าต้องมีการผ่านการเปลี่ยนแปลงนะครับมาแล้วนะครับถึงจะดีนะครับหากยังไม่ปรับเปลี่ยน จะอึดอัดมาก จะแย่จะไม่ดีนะครับต้องมีการศึกษาและสื่อสารกับกลุ่มลูกค้า กลุ่มใหม่ๆกลุ่ม target ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับยิ่งคนรู้จักเยอะ ก็จะยิ่งให้ผลบวกที่ดีต่อการทำงานง่ายขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของความรักเรื่องหัวใจของชาวราศีกันย์นะครับถือว่าถ้าถามว่าดีไหมดีนะครับ เข้าอกเข้าใจกันดีนะครับแม้ว่าจะพูดกันบ้างไม่พูดกันบ้างพูดน้อยไปหน่อยเนี่ยแต่ว่าการกระทำ ที่บอกว่า กูรักมึงนะ ผมรักคุณนะ ก็แสดงออกว่าชัดเจนนะครับห่วงใยกัน ถือว่าเข้าใจกันทุกเรื่องนั่นเอง เรื่องของจิตใจสิ่งที่คุณต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้ก็คือความใจร้อนนะครับ ใจร้อนมากนะครับเห็นอะไรแล้วหงุดหงิดง่ายไปหมดนะครับฉะนั้นต้องควบคุมจิตใจให้ดีนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียงานนะครับไม่เสียเพื่อนนั่นเองนะครับเรื่องของตัวตนของคุณในช่วงนี้นะครับถือว่าคุณมีความสามารถ ในการที่จะ ควบคุมนะครับ การทำงานนะครับการลงทุนว่าต้องใช้เม็ดเงินขนาดไหน แล้วก็ต้องจ่ายไปขนาดไหน ผลตอบรับกลับมาดีหรือไม่ดีนะครับ คุณสามารถบริหารจัดการได้ ดีทีเดียวนะครับ ถือว่า เป็นข้อดีของคุณในช่วงเวลานี้นั่นเอง อีกทั้งนะครับ ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้โชคใหญ่นะครับ มีโชคจากการเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ก็ถ้าคุณทำบุญมาดีก็มีลุ้นครับ มีลุ้นรางวัลใหญ่ทีเดียว คลิปชาวราศีกันย์ประจำเดือนเมษายน2564 ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Horajarn Channel เป็นกำลังใจให้ผมและ Horajarn Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ